มาท่านผู้ชมที่พ่อคาพาเลาะมานี่ เตรียมอกเตรียมใจอย่างเต็มที่แล้วครับผม ไปขอโชคขอลาภ อยู่หม่องใด หม่องใด หาศาลหาหม่องจากเลขบ่หมู่ ไปหม่องใดก็ได้ตั้งแต่เลข4เลข0เลข0เลข0แล้วก็ เลข2เลข7เลข2กับเลข8อยู่แต่พ่อปานนี้ครับหาศาลแล้วครับ บัดที่นี้พ่อค้าพาเลาะก็เลยมาแปลกอกแปลกใจยกไปย่างไปเสี่ยงซิมซี คือออก ไม่ซิมซีคือออกแต่เลข หมู่ที่เว้ามาอยู่นี่แท้มื้อนี้ได้เตรียมอกเตรียมใจ สิต้องล่องไปขอต้นไม้ อายุหลายร้อยปีคือต้นพะยอมใหญ่ อายุหลายร้อยปีอีพ่อค้าพาเลาะเคยไปขอโชคขอลาภนำเพิ่น มื้อนี้ได้เตรียมดอกไม้ครับเตรียมแป้งไปทา อบน้ำอบน้ำหอมให้เจ้าแม่นำเจ้าแม่ ต้นไม้นำเนาะครับเนาะเตรียมธูปเตรียมเทียน จัดการใส่กล่องเนี่ยครับผม <coughs> สิไปขอโชคขอลาภเบิ่ง สิลองไป หา เขย่าซิมซีอยู่ต่อหน้าต้นไม้นำเพิ่นลองเบิ่งมันสิเป็นคือเท่าที่ผ่านมาบ่ เท่าที่ผ่านมาไปหาศาลแล้วครับได้แต่เลข4ครับเลข4แล้วก็เลข0แล้วก็เลข0แล้วก็เลข มาเด้อบาดนี้ท่านผู้ชมเอ้ย มื้อนี้ตั้งใจ บอกกล่าวคุณศีลคุณธรรมจักหน่อยก่อนครับผมสิพาไปขอโชค กับเจ้าแม่พยอมใหญ่อายุหลายร้อยปีเด้อพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปฏิปฏิบูชาอิมินาสกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะ เด้อคุณพ่อแม่เจ้าคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้า คุณศีลคุณธรรมคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นี่พอข้าพระเราะมันตั้งอกตั้งใจว่าสิไปขอโชคขอลาภขอให้ไปอุดหนุนคำสู้ โชคลาภของวันที่16เดือน7พ.ศ. 2567ครับเดือนกรกฎาคมภาษาเพิ่นเอิ้นเป็นตัวเลขเนาะเอาตัวหนังสือ ภาษาเอิ้นเป็นตัวเลขก็คือวันที่16เดือน7พ.ศ. 2500ครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พอข้าพระเราะ ได้โอกาสดีหน้าที่งามคือเก่าแล้วครับผม สิมาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่พะยอมใหญ่ อายุหลายร้อยปี เนาะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่า งวด โค้งสุดท้ายงวดที่ผ่านมาครับ อีพ่อคาพาเลาะอุ้ย เสียววะมาคนเดียวเลยครับผม มาขอโชคโค้งสุดท้าย ไม่ ทาแป้งแต่งตัวให้เจ้าแม่ครับ เพิ่นเขียนตัวเลขให้ว่าไม่เห็นชัดเจนครับผม เลข5แล้วก็เลข4แล้วก็เลข0บังเอิญ เวลาขอดเพิ่นพลาดไปแต้มหนึ่งครับ รัฐบาลเพิ่นขอด503อีพ่อคาพาเลาะ เห็นอยู่ในต้นไม้ของเจ้าแม่พะยอมใหญ่นี่5 4แล้วก็0นะครับเนาะเอาพลาดถือว่าโชคบ่ทันมาวาสนาบ่ทันมีเอาครับ มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภ นำเพิ่นลองเบิ่งเนาะครับเนาะ เอา ท่านผู้ชม เป็นร่องเอกร่องใจเด้อเนี่ยเว้าก็ได้เนาะครับเนาะ สวกหน้าสวกหลัง เป็นแรงอกแรงใจ ให้อีพ่อคาพาเลาะนะครับเด้อ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้พ่อคาพาเลาะ สิมาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่พะยอมใหญ่ อายุหลายร้อยปี เพราะว่าสงสัยครับท่านผู้ชม ที่พ่อคาพาเลาะไปเสี่ยงเซียมซีมาแล้วหา หม่องหาบ่อนกับอีพ่อปู่ เจ้าที่เจ้าทาน ไปเสี่ยงหม่องใดโดยมากก็มักจะออกตั้งแต่เลข4เลข4 <laughs> แล้วก็เลข0เลข0จะได้เป็นจังซั่นแล้วก็เลข2แล้วก็เลข7อยู่แบบนี้ตลอดไปครับ ก็เลยสงสัยซั่นเด้ สงสัยว่าเป็นหยังคือจังออกแต่เลขนี้แท้ก็สิมาทดสอบกับเจ้าแม่พะยอมใหญ่อายุหลายร้อยปีนี่ลองเบิ่งซั่นดอกว่าความในใจนะ สิมาเสี่ยงเซียมซีครับทาแป้งแต่งตัวให้เพิ่นแล้วก็สิเสี่ยงไม้เซียมซีลองเบิ่ง ว่าเพิ่นสิให้ตัวใดซั่นดอกว่า อันนี้ไม้เซียมซีครับ ก็สิมาตั้งไว้นี่แหละครับ ลองทดสอบเบิ่งบ่เคยมาเสี่ยงไม้เซียมซีกับเพิ่นจักเทื่อหรอกครับ เพราะว่าอีพ่อคาเลย อยากจะลองเบิ่งเพราะว่า สงสัยที่ว่าไปขอโชคขอลาภไปเสี่ยงเซียมซีหม่องใด ก็เป็นรูปได้ตั้งแต่เลข4เลข4เลข0เลข0ซั่นดอกว่า ก็เลยเกิดความสงสัย ว่าเป็นหยังคือออกถึงจะเลขเก่าจังซั่นหรอวะ แล้วอยากมาลองมึงกับเจ้าแม่พยอมใหญ่อายุหลายร้อยปีเบิ่งเคยมาขอโชคขอลาภนำเพิ่นอยู่ครับ ปีกี่ตะกอนก็ได้ ว่างวดที่ผ่านมาก็มาทาแป้งแต่งตัวเพิ่นอยู่นี่แหละครับ ก็มองเห็นคักๆแหละครับ เลข 5 เลข 4 แล้วก็ไปหาเลข 0 บัดเพิ่นควาดเพิ่นควาดไป 503 พลาดไปแต้มหนึ่งครับผม คนซื่อคนตรงก็บ่ได้เพี้ยนเหนือตกใต้นะครับเนาะ เอาตรงๆเลย เอาง่ายๆ เอาแบบบ่ได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เอา มื้อนี้เจ้าแม่เอ้ย เต็มอกเต็มใจเต็มที่แล้วครับ มื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้สิมาอธิษฐานเสี่ยงไม้เซียมซีเนาะครับ เอา เจ้าแม่ก็รับทราบเด้อครับเด้อ มาบันดลบันดาลให้พ่อค้าพาเลาะได้โชคได้ลาภ คือเก่าคือหลังเลยครับเด้อ กับท่านผู้ชมทั่วโลกเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมทั่วโลกถึงจะเป็นการดูคลิปมีคนน้อยที่สุดของรายการคลิปก็บ่เป็นหยังครับผม ถึงเพิ่นสิเบิ่งอยู่พ่อค้าหน่อย ตอนนี้ยังบ่ทันได้มีโชคมีลาภเท่าที่ควร หมู่เพิ่นก็เลยเบิ่งให้หน่อยนะครับ บ่เป็นหยังครับ ถึงว่าจะเป็นคนชมหน่อยๆ ก็เป็นกำลังใจแรงใจให้พ่อค้าพาเลาะ ขอขอบพระคุณทุกหม่องทุกบ่อนเนาะครับเนาะ ที่อุดหนุน ดูคลิป กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปนำแน่ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อค้าพาเลาะนะครับผม เอา มื้อนี้ตั้งอกตั้งใจมาแล้วท่านผู้ชมเอ้ย เอาไม้เซียมซีเสี่ยงลองเบิ่ง มาฮอดก็สิเอาขันดอกไม้ให้นี่เลยนะครับเนาะ เอานำเพิ่นนี่เลยโลด ปักไว้นะครับ เอา ปักธูปใส่ตัวนี้เลยนะครับเนาะ เอามือ 10 นิ้วกลางธูปเทียนทองไปเลยมื้อนี้ เพราะว่าดอกไม้นั่นได้มาแล้วครับผม มา ดอกไม้เทียม เตรียมการบูชาได้ บูชาเรียบร้อยแล้ว จังสิไปทาแป้งแต่งตัวให้เจ้าแม่เนาะครับเนาะ เอา สิเป็นหวยโชคอันใดอันใดก็ขอให้โปรดปรายนะครับเด้อ สิเป็นโชควันใดก็แล้วแต่ ถ้ามีโชคมีลาภตามวันก็ขอให้แม่พยอมใหญ่มาบันดลบันดาล ให้ได้โชควันโชคหยังไปก็บ่เป็นหยังดอกครับ เป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงวาสนาเนาะครับเนาะ อันนี้คือแป้งที่มาแต่งตัวให้เด้อแม่เด้อ เจ้าแม่ได้เช่นนั้น เอาบูชา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ ขอไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็ขอ อิติสุกโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พระภูมิเทวา ขอขมามิหัง ขอขมาทั้งพระพุทธเจ้า ทั้งพระธรรมพระเจ้า ขอพระโสผู้ตรัสรู้พระองค์เอง ขอขมา เจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าตาเจ้าทวด แล้วก็ขอขมาต้นไม้ที่มีเจ้าเทพรักษา อีพ่อคาพาเลาะสงสัยในการเสี่ยงเซียมซีครับผม ไปเสี่ยงหม่องใดก็ได้แต่เลข 4 เลข 4 เลข 0 เลข 0 เลข 2 เลข 7 เลข 2 เลข 8 อยู่แต่พอปานนี้ครับ บัดที่นี่ก็สิเป็นครั้งที่ 6 เด้ บัดที่นี่สิมาเสี่ยงไม้เซียมซี ทาแป้งแต่งตัวให้แม่แล้วก็สิเสี่ยงเซียมซีเนาะครับเนาะ เอา ขอคารวะเทพเจ้าเหล่าเทวดา พระอินทร์ พระพรหม พระยมราช นางนาคธรณี อยู่เรียงตังโลกวิทูเด้อ พุทธังบังล้อมศัตรู ธัมมังบังล้อมศัตรู สังขารปรุงเกิด สังขารปรุงดับ สังขารปรุงธรรมะร่วมเกิด สังขารปรุงธรรมะร่วมดับ เจ้าแม่พยอมใหญ่เลย เจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าตาเจ้าทวดที่เป็นเจ้าของสถานที่อันนี้ ขออัญเชิญมาบันดลบันดาลให้ได้โชคได้ลาภ จะมาเสี่ยงไม้เซียมซี เขย่าไม้เซียมซีต่อต้นไม้พยอมใหญ่ผู้มีเทพรักษาตรงนี้ ขอมาบันดลบันดาลเด้อ ขอมาบังเกิดเลิศผล ขอให้มาได้โชคได้ลาภ ได้สมนึกสมปรารถนา อย่าให้ผิดหวังเลยครับเด้อ บัดนี้สาธุ เอาขันดอกไม้ยกใส่หัว แล้วก็ไปวางไว้ตรงนี้นะครับเนาะ เป็นสมมุตินามเป็นฐานที่มา สาธุครับผม เอาดอกไม้ดอกนี้ ขอข้าคารวะ บัดนี้อีพ่อคาพาเลาะสิขอทาแป้งแต่งตัวให้ก่อนเด้อ ทาแป้งแต่งตัวแล้วสิมาเสี่ยงไม้เซียมซีขอโชคขอลาภครับผม แม่เชิญมาทาแป้งแต่งตัวกันเด้อแม่เด้อ ผู้รักสมรักษาต้นไม้ใหญ่แห่งนี้แหละ ผู้ที่ผู้เพิ่นเห็นเพิ่นก็เห็นครับ ผู้เพิ่นพบเพิ่นก็พบว่าเจ้าแม่นั่นอยู่ที่เทิงต้นไม้นะครับ ให้แสดงฤทธิ์ย่างขึ้นต้นไม้ให้ผู้คนเขาเห็นหลายครั้งหลายเทื่อจนว่าเขาไปเว้าให้ฟังเนาะครับเนาะ ความศรัทธามื้อนี้มาทาแป้งแต่งตัวอบน้ำหอมให้แม่นะครับ งวดก่อนก็เขียนเลขให้ผมอยู่ เห็นกับตาครับ ก็เลข 3 ก็เลข 5 เลข 4 เลข 0 ผมก็คนใจซื่อเนาะครับเนาะ ก็บ่ได้อ้อมค้อมนะครับ สัตย์ตรงๆ <laughs> โอ้ย แม่เอ้ย อย่าขึ้นอย่าลงนะครับมื้อนี้ ขอเสี่ยงไม้เซียมซีครับ ทาแป้งแต่งตัวให้เด้อ เอา วันนี้นิมนต์อัญเชิญมา มาที่นี่อยู่เสี่ยงไม้เซียมซีครับ เสี่ยงไม้เซียมซีว่ามันสิแปลกหมู่ว่าซั่นดอก แปลกหม่องอื่นบ่ซั่นดอกว่าผู้ข้า เพราะว่าเป็น โอ้ย บ่มีคน ย่างมุมไม้มุมไม้ ไผ มันคนให้มันหยัง โอ้ย แม่เอ้ย มาคนเดียวครับผม จังได๋วะ มาคนเดียวดอกครับ มาคนเดียวคือเก่าครับผม เอา อย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อปู่เด้อ เด้อ แม่เด้อ เอา เอา เด้อแม่เด้อ บัดทีนี้ โอ้ยเนาะ จับดีๆ นะแม่ มือนี่ก็ได้ เอา นี่ นี่ ครบพอดีครับ รางวัลอยู่ที่นี่ 10 ตัวครับ อยู่นี่ 10 ไม้พอดี รางวัลครบพอดีครับ สามตัวบน สองตัวล่าง แนวทางของรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดพิจารณาญาณในการชม เอาแม่เด้อ ผมสิเขย่าแล้วครับ หลายหม่องแล้วเด้ ได้แต่โตเก่าโตเก่า บัดทีนี้ผมสิมาเขย่าต่ออยู่นี่ สิเป็นจังได๋ เอา อัญเชิญเด้อครับเด้อ ถึง 500 พระองค์ องค์บังคันองค์ชา ขอจงมาเป็นสักขีพยานในคราวครั้งนี้ ในแม่ธรณีก็ได้ เอา ผมจะออกมาหมดเลยครับเด้อ เอาตัวมันแม่นตัวอย่าง สามตัวบน สองตัวล่างครับผม เอาสามตัว เอาสามไม้ก่อนครับผม ออกมาแล้วท่านผู้ชม ออกมาแล้ว อ้าว เลข 3 ครับบัดทีนี้ มาเขย่าอย่างนี้เลยเป็นเลข 3 ครับ เอาอีกสองไม้ครับผม สามตัวบน สองตัวล่าง เอาอีกสองไม้ครับ เอา เอา ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม เอา เลข 8 ครับบัดทีนี้ เอา นี่แหละครับ ปัญหามันก็มีแต่ 8 แต่ 7 อยู่นี่แหละครับผมพี่น้อง เอาอีกไม้หนึ่งเด้อครับเด้อ โอ้ ขนคิงลุกยาบๆ เอาอีกไม้หนึ่งนะครับเด้อ เอาอีกหนึ่งไม้นะครับ เอาอีกหนึ่งไม้ครับผม เอาอีกหนึ่งไม้นะครับผม เอา เอาอีกหนึ่ ไม่ครับผม นั่น ไม่แล้วครับผม ไม่ยังน้อบัดนี้ เอา สองครับ 3 8 แล้วก็มาสอง นี่แหละครับ ที่อีพ่อค้าพาเลาะไปเขย่าก็ได้ ได้สอง ได้เจ็ด ได้สอง ได้แปด มาฮอดนี่ก็ได้แปด ได้สองคือเก่าครับ เอา ปู่ย่า เจ้าแม่พยอม ผู้เลิศล้ำด้วยปัญญา ออกไปแล้วครับ เอาสองไม้ได้บัดนี้เด้อ รางวัลสองไม้นะครับ เอาสองไม้ครับ เอา หนึ่ง สอง สาม เอาสองไม้ครับบัดนี้ เอาสองไม้ครับ เอาไม้แม่นนะครับ เอาไม้ใช่นะครับ ได้แม่นเด้อ เอาไม้แม่น เอาไม้ใช่นะครับเด้อ เอาไม้ที่มันแม่น เอาไม้ที่มันเป็นหมากเป็นหน่วย เอาหมากที่มันเป็นหมากเป็นผลครับ เอาสองไม้ครับบัดทีนี้ เอาว่าจังไหน อ้าว ออกมาแล้วท่านผู้ชมครับ บัดนี้ขอสองไม้ อ้าว ออกเลขสองคือเก่า นี่ล่ะครับ นี่ล่ะครับ เนี่ยครับ มามองนี่ก็ได้แปดกับสอง บัดทีนี้มาเขย่าสองไม้ก็สิได้เลขสองแล้วครับ เอาอีกไม้หนึ่งเด้อครับเด้อ เอาอีกหนึ่งไม้ครับ เอาให้คักๆ เอาให้แม่นๆ เอาตัวแม่นตัวใช่นะครับเด้อ ตัวบ่แม่นตัวบ่ใช่อย่าออกมาครับผม สลากกินแบ่งของรัฐบาลไทย สามตัวบนสองตัวล่าง ได้แล้วครับ ไม้หนึ่งครับ เอาอีกไม้หนึ่งครับผม เอาอีกไม้หนึ่งครับผม เอาตัวแม่นเอาตัวใช่เด้อครับเด้อ เอาแม่น เอาไปแม่นไม่ใช่นะครับเด้อ เอา นั่นออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ว่ายังไงตัวไหนเอ่ย เอา เลขสาม <laughs> เฮ้อ 3 8 2 แล้วก็มาสอง แล้วก็มาสาม เอา ที่พ่อค้าพาเลาะสงสัยเลขสองเหรอครับผม บัดที่นี่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเลขสองนี่เน้นสุสานเลยครับ แต่พ่อค้าพาเลาะนี่ครั้งที่หกแล้วครับ ที่มาขอโชคขอลาภนำเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าตาเจ้าที่เพิ่นก็ได้ เจ้าภูมิ นี่ครั้งที่สามครับ เพิ่นสิเน้นแต่หลักสองนี่หลาย สองนี่กับศูนย์นี่มีตลอดครับผม แต่ว่าอีพ่อค้าพาเลาะก็สงสัยคือกันแหละครับ เอา ท่านผู้ชมโปรดพิจารณาในการรับชมนะครับเด้อ เอา บัดทีนี้สิพาไปส่องเบิ่งหม่องแต่งตัวให้เพิ่นเบิ่งว่าจะเป็นตัวไหนเอ่ย อ่ะ ท่านผู้ชมไปง่ายๆครับ ไปดูได้เลยนะครับผม เอา